กูตายปุ๊บแล้วกูไปเกิดอยู่ที่ต่างโลกกูจะได้เป็นตัวนี้ โอ้ยกูเป็นน้ำผึ้ง พอกูเป็นน้ำผึ้งปุ๊บกูโดนกินแล้วกูก็ตายเกิดใหม่อีกเป็น ปีศาจอ่าได้อยู่ได้อยู่นะปีศาจ พอกูเป็นปีศาจกูไปเกิดที่ไหน อ่าที่ที่โหดร้ายแล้วกันนะ ที่โหดร้ายแบบน่าจะไม่มีผู้คนอย่างเงี้ยแล้วเดินไปเดินมากูไปเจอเพื่อนคนหนึ่งที่เป็นตัวนี้ โอ้กูเจอเงินโอ้โหชีวิตทำไมกูต้องเจอเงินด้วยเนี่ยแล้วแล้วกูจะคุยยังไงกับมึงเนี่ย พอได้เงินปุ๊บเลยออกไปในเมืองเพื่อไปจ่ายตลาดเลยไปซื้อไอ้นี่มา อ๋อซื้อบ้านน่าจะซื้อบ้านแล้วมีราคาด้วยเออ พอกูได้บ้านปุ๊บ เงินหมดปั๊บกูก็ไปหาเพื่อนที่เป็นคนนี้ เป็นไฟโอ้โหกูไปหาไฟเอามาเผาบ้านกูเลยควาย พอกูเผาบ้านเสร็จกูก็มีมีที่อยู่กูก็เดินเร่ร่อนไปเรื่อยๆไปหาคนนี้ อ่าไปหาเครื่องบินคอปเตอร์ด้วย อ่าแล้วกูก็ขี่ไปเรื่อยๆขี่ไป ขี่ไปจนกว่าจะเจอ ผึ้งแล้วก็คุยกับผึ้งว่านายจะไปไหนล่ะแล้วผึ้งก็ได้ตอบเราว่า อ๋อจะไปหาคุณลุงคุณลุงอยู่ที่ไหนสักแห่งช่วยพาไปหน่อยสิแล้วผมก็ได้พาไปหาคุณลุงพาไปตอนนั้นก็เจออุปสรรคนิดหน่อยก็เป็น ซานตาคลอสนะผมเจออุปสรรคที่เป็นซานตาคลอสเลยไปส่งของขวัญกับซานตาคลอสแล้วก็ พาน้องผึ้งไปหาคนนี้ต่อ โอ้โหร้องไห้น้องผึ้งคงจะแบบเสียชีวิตกลางทางนะ อ่าเสียชีวิตกลางทาง แล้วกูก็ เสียใจเสียใจหนักมากเสียใจแบบโคตรหนักแล้วก็เลยไปถามหาคนนี้ หาหาแม่แม่ทุยถามหาพ่อมดให้พ่อมดคืนชีพให้ผึ้งอ่าได้อยู่พอคืนชีพกันเสร็จปุ๊บเราก็ไปหาองค์ราชาต่อเลยไปหาแล้วถามว่า อ่า คุณลุงคนนี้คือใครอ่าได้อยู่คุณลุงคนนี้คือใคร แล้วต้องไปที่ไหน อ่าไปที่ดาวอังคารนะครับใช้จรวดไปที่ดาวอังคารเลยพอไปถึงดาวอังคารปุ๊บ เราก็ไปถึงร้องไห้อีกแล้วโอ้โหสงสัยเครื่องบินตกแน่กูไม่ได้ไปเลยเนี่ยจังหวะเนี้ย พอกูไม่ได้ไปปุ๊บ กูก็ไปติดต่อกับคนนี้ อ่ะเจอแล้วไอ้เหี้ยกูเจอคุณลุงแล้ว